ตอนนี้แม่ก็มาถึง ตรงที่เราจะปลูกหญ้ากันแล้วนะคะอันนี้เมื่อวาน ตรงนี้ไถ2 รอบแล้วนะคะ เมื่อวานมาไถกบตอนช่วงเช้าพอดีตอนบ่ายก็คือฝนตกเลย อย่างแฉะเลยไม่รู้จะไถกบได้ไหมหรือยังไงเดี๋ยวพ่อจะยกล่องไปเลยนะ เดี๋ยวไปดูฝั่งนั้นค่ะ ไถพรวนรอบสอง ตอนนี้ไม่ใช่ไถกบนะคะตรงนี้ไม่ใช่ไถกบนะพูดผิดไถพรวนรอบสองนะคะพอไถรอบสองแล้วก็คือฝนตกตอนบ่าย แต่ว่าเราจะไม่พรวนแล้วนะ ตอนแรกกะจะให้หญ้ามันตายค่ะแต่ว่ามันคงไม่ตายแล้วแหละ แต่ไม่เป็นไร ไปดู ส่วนนั้นก่อน พ่อเพิ่งออกมาก่อนแม่เมื่อสักครู่นี้นะ อ๋อ พ่อลบลายร่องที่ไถเมื่อวานก่อน เดี๋ยว เขาจะไถ ไปแนวใหม่นะพอดี กลับบ้านเมื่อวานแม่บอกพ่อว่าพ่อไถแบบ ลายร่องที่น้ำ คือมันส่งทางน้ำมาทำให้น้ำไหลออกเยอะ นะ เมื่อวานพ่อเขาไถมาอีกทางหนึ่งนะ ไถเป็นร่องตัด มาหาต้นไม้แบบนี้นะไถไปอีกแนวหนึ่งนะแม่ก็เลยเห็นว่าพ่ออย่างเวลาที่มันไม่มีน้ำอ่ะถ้าเราสูบน้ำขึ้นมาทำสปริงเกอร์อะไรพวกนี้แล้วน้ำมันจะไหลออกเยอะไป ทำแนวร่องไปในแนวใหม่ แม่จะทำให้พ่อทำแนวร่องไปตามรอยล้อที่เห็นไหมคะ ทำให้แนวร่องมันไปอย่างนี้ เวลาเราสูบน้ำขึ้นมานะทำระบบน้ำอ่ะน้ำมันจะไม่ได้จะได้ไม่ไหลออกเยอะนะคะ พ่อก็เลยลบแนวร่องอันเก่าออกก่อน เพื่อที่ไถมันจะได้ไถง่ายๆหน่อย เพิ่งเดินลงมาถึงนะ <laughs> หอบอยู่ นี่นะคะ ตรงนี้เลยก็เป็นที่ของช่างวามันติดถนน พอไถตรงนี้เสร็จนะ พ่อก็จะขึ้นไปไถกบให้ช่างวาไถพรวนให้ช่างวาอีกรอบเหมือนกันของช่างวาตรงข้ามถนนไปจะเป็นบ้านช่างวานะคะข้ามถนนไปจะเป็นบ้านช่างวา ก็ไปไถพรวนให้ช่างวาเหมือนกัน ช่างวาก็เลี้ยงควายนะคะแล้วก็มีวัวของเรา2 ตัวที่ฝากไว้ด้วยเพราะฉะนั้นหญ้าที่ปลูกนะคะ นะ ขาดเหลือยังไงก็มาเกี่ยวเอา ด้วยกันได้นะคะ ของช่างวาก็ปลูกนะคะ ช่างวาก็ปลูกนะ ฝั่งโน้นนะข้ามถนนไปฝั่งโน้นนะคะ ก็ปลูกเหมือนกัน ตรงนี้เขาให้แม่ปลูกเพื่อที่จะเลี้ยงแพะนะ วัวแม่ที่ฝากไว้ช่างวาก็คือเวลามันคลอดลูกออกมา หลายปีไปแล้วก็แบ่งลูกกัน ไม่ซีเรียสนะ ช่างวาก็ไม่มีลูกนะคะ เขาไม่ใช่คนที่ จะโลภอะไรมากมาย เราอยู่กันแบบเพื่อนแบบพี่น้องอะนะคะ เกิดที่กกอกโตมาด้วยกัน มีอะไรก็แบ่งกันปันกันมาตลอดนะ เมื่อวานก็ไปซื้อพันหญ้าด้วยกัน คือ พอแบบฟ้าที่บ้านกกอกเริ่มจะเปรี้ยงป้างเหมือนฝนจะลงนะ พวกเราก็คือไปออกไปข้างนอก คลิปนี้ทำไว้เท่านี้แล้วกันนะคะ พอดีมีสายเข้าค่ะ